หมายเลข เจ็ด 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 หากคุณได้พบเจอสัญลักษณ์นี้ นั่นแสดงว่าจิตวิญญาณของคุณมีการยกระดับที่สูงมากขึ้น ซึ่งเป็นการที่แสดงให้เห็นว่าจิตของคุณตื่นรู้ คุณได้รับการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้น คุณมีการรับรู้ภายใน มีปัญญาญาณที่เฉลียวฉลาด คุณมีความสามารถทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้น เมื่อคุณได้พบหมายเลขเจ็ดถึงสามตัวพร้อมกัน แสดงว่าเส้นทางที่คุณเดินอยู่นั้น มันเป็นทางที่ถูก ทางที่ใช่สำหรับคุณแล้ว คุณได้ทำตามสิ่งที่คุณรัก และทำตามพรสวรรค์ของตัวเอง แล้วคุณจะเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่น คุณจะประสบความสำเร็จ และเป็นแรงบันดาลใจ เทวดาประจำตัวของคุณมีความสุขที่ได้เห็นคุณประสบความสำเร็จ นี่คือช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวผลผลิต จากการที่คุณได้ลงมือทำในสิ่งที่คุณรักและคุณชอบ คุณจะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้ และคุณจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกมากมาย คุณจะได้ช่วยเหลือผู้คนมากขึ้นจากการที่คุณได้เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขา นอกจากนี้แล้ว เทวดาของคุณต้องการสื่อสารความหมาย เจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด ซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เมื่อนำเลขโดด สองบวกหนึ่ง จะได้เท่ากับ สาม เทวดายังต้องการสื่อสารความหมายของเลขสามมาถึงคุณ เลขสามนั้นเกี่ยวข้องกับการสื่อสารแรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ เป็นการเติบโต เป็นการขยายตัวของความเจริญเติบโต คุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาด กล้าหาญ และมีไหวพริบ ขอให้คุณเดินตามทางนี้ต่อไป คุณได้มาถูกทางแล้ว